ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดรนหรือดาว การสังเกตโดรนและความเข้าใจเกี่ยวกับแสงวัตถุบนท้องฟ้า ปัจจุบัน โดรนมีบทบาทมากขึ้นและผู้คนทั่วโลกต่างเฝ้าระวัง โดยเฉพาะเมื่อมองเห็นวัตถุปริศนาบนท้องฟ้า บทความนี้แนะนำวิธีแยกแยะวัตถุต่างๆที่มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโดรน ดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์หรือแสงไฟ มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นวัตถุเคลื่อนที่ เพราะไม่มีจุดอ้างอิงใกล้เคียง โดยเฉพาะดาวศุกร์ที่สว่างมาก วิธีสังเกต แสงคงที่ไม่เคลื่อนเมื่อเทียบกับฉากหลัง ดาวเทียม สะท้อนแสงอาทิตย์เคลื่อนช้าเป็นเส้นตรงอาจเห็นแสงวาบก่อนรีลง วิธีสังเกต แสงสว่างคงที่เคลื่อนช้าไปในทิศทางเดียว ดาวตก ลุกวาบเคลื่อนที่เร็วมักปรากฏเสี้ยววินาที วิธีสังเกต แสงเคลื่อนที่เร็วและหายไปในไม่กี่วินาที เครื่องบิน มีไฟกระพริบบินเป็นเส้นทางคงที่อาจดูคล้ายโดรนหากมองจากด้านหน้า วิธีสังเกต ไฟกระพริบเคลื่อนช้าตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชัน Flightradar 24 โดรน มีไฟหลายสีอยู่รวมกันเคลื่อนที่เร็วเปลี่ยนทิศทางฉับพลันและอาจมีเสียง วิธีสังเกต ไฟกระจุกกันเปลี่ยนทิศทางไวหรือมีเสียงใบพัดหักอยู่ใกล้ ขอขอบคุณข้อมูลจากกองทัพบก